สวัสดีเพื่อนๆชาว จี ที เอ ทุกคนนะครับ อืม โอเคนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนลงนะครับ แอปสูตร no root นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ทำการแตกไฟล์ไปนะครับ อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เราก็มาเริ่มกันเลย โอเค แล้วก็มาอยู่นะ กดให้ติดตั้งแอปฮะ บาง บางคนเขางงฮะว่าทำไมติดตั้งไม่ได้ มีวิธีแก้ฮะ ที่ Android โอ พี บี นะครับ เปลี่ยนชื่อฮะ เปลี่ยนชื่อ เป็นอะไรก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ลบ จี ที เอ ตัวเก่าออกนะครับ ไม่หายหรอกเชื่อผม <coughs> ไม่หายหรอก เนี่ยไม่ต้องตกใจหรอก มันจะหายนะครับ ไม่หายจริงๆนะฮะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์นะฮะ ไม่ต้องตกใจว่ามันทำไมเข้าไม่ได้เล่นไม่ได้ต้องโหลดใหม่ ไม่ต้องสงสัยนะฮะ แล้วก็แก้กับนี้ก็เล่นได้นะฮะ ดูเราไม่ดูทำไมเข้าใจกันนะฮะ อ่า แล้วก่อน โอเค มันไม่หายนะครับ แล้วก็แก้ไฟล์กลับเลยครับ ก็เปลี่ยนชื่อกลับฮะ นี่นะฮะ มันก็จะไม่หายนะครับ ให้เราทำการติดตั้งตัวนี้เลย ตอนนี้คือมันรวนไหมไหนก็ไม่รู้ฮะ โอเค จะทำการติดตั้งนะครับ โอเค ยังติดตั้งไม่เสร็จนะครับ นานไปไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอตัดตัดคลิปแป๊บนะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ มาต่อกันเลยนะครับ นี่ฮะ คอมเดอะร็อกสตาร์เกมนะครับ โอเค เราทำการย้ายไปฮะ หรือคัดลอกก็ได้ โอเค ก็ทำการวางไปนะ เราวางแล้วนะครับ ผม ผมวางแล้ว ก็โอเค แล้วก็ใช้คีย์โค้ดได้ปกตินะครับ เหมือนเรา root เลยปกตินะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บ